กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
วันนี้อาจารย์บอกคุยกันเรื่องหลอกลวงนะคะ สัญญาณจากอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุด อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมพร้อมแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณสนั่นครับ
เชิญค่ะ
เอาภาพรวมของเรื่องหลอกลวง ดูผลงานตำรวจเมื่อวานเนี่ยโอ้โหจับสแกมเมอร์จับ เว็บพนันหลังบ้านบ้างจับ จีนเทาบ้าง พวกนี้เกิดจากการหลอกลวงคนอื่นทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ที่เวลามันมีข่าวเนี่ยมันไม่ค่อยมีตำรวจก็ไม่ค่อยได้โชว์เท่าไหร่จริงๆเนี่ยก็จับ 2-3 วันเนี่ยจับรายใหญ่ๆจะ 6-7 รายพวกนี้จะทำงานด้วยการหลอกลวง ผมจะบอกว่าวันนี้อยากจะให้กำลังใจ น้องๆตำรวจที่ทำงานเต็มที่นะครับมันยังมีปัญหาอยู่บ้างไม่เป็นไรแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยเราอย่าให้เขาหลอกลวงแล้วกันเพราะเราถูกหลอกเนี่ยคนเหนื่อยไม่ใช่เราครับ
ค่ะ
ตำรวจ เหนื่อยวันนี้เห็นพวก ตำรวจที่ปราบทุจริตเรื่องของ call center เนี่ยแต่ละคนหัวหยิกหมดเลย มันมากเกินไป
ค่ะ
เป็นคำถามว่า เราไปแก้ปลายน้ำมันเดี๋ยวนี้ผมอยากเสนอว่าเราแก้ต้นน้ำได้ไหมการหลอกลวงต้องไม่เกิดคือเราไม่ยอมมันก็หลอก นะครับหนึ่งละใครโทรมาที่สรุปเลยนะคุณสนั่นว่าส่งเงินไม่ตรวจสอบไม่มีไม่ต้องส่ง
ค่ะ
อันนี้ พื้นๆเลย
อืม
อันที่สองให้กดลิงก์ไม่กด นะครับอันที่สามให้ติดต่อกลับไปเนี่ยไม่ต้องติดต่อ
ค่ะ
คนไม่รู้จักโทรมาเนี่ยไม่บอกชื่อเนี่ยไม่รับดีกว่านะครับแล้วใน Facebook ก็ดีในอินเทอร์เน็ตอะไรก็ดีถ้าไม่รู้จักอย่าไปกดเลยครับ
ค่ะ
จะช่วยแก้ปัญหาแล้วนี่ผมกำลังพูดถึงว่าแก้ปัญหาให้ตำรวจมีเวลาทำงานดูแลประชาชนมากขึ้นก็ฝากพี่น้องเราทุกคนคิดอย่างนี้แล้วกันครับเอาละครับ
ค่ะ
ว่าของเราเลย
ค่ะอาจารย์ครับวันนี้ท่านแรกก็โดนหลอกเหมือนกันนะคะเป็นอีกรูปแบบที่เพิ่งจะได้ยินเหมือนกันคือคุณศักดิ์ชัยเนี่ยเขาเป็นโชเฟอร์แท็กซี่ค่ะ
ครับ
รับผู้โดยสารขึ้นมานะพอไปถึงปลายทางเนี่ยค่าโดยสาร317 บาทผู้โดยสารบอกว่าเดี๋ยวจะโอนเงินเกินกว่าตัวเลขที่ว่านี้นะคือจะโอนไป
ครับ
3,500 บาทแล้วให้คุณศักดิ์ชัยเนี่ยช่วยไปกดเงินแล้วก็เอาส่วนต่างมาคืนให้เขาหน่อย
อืม
นะคะซึ่งโชเฟอร์ก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะอาจารย์นะคะก็เอาส่วนต่างไปคืนให้เขาเรียบร้อยหลังจากนั้น1วันบัญชีของคุณศักดิ์ชัยโดนระงับจากธนาคารก็เลยโทรไปเช็คว่ามันเกิดอะไรขึ้นทางธนาคารให้โทรไปที่เบอร์1441นะคะทาง1441ก็ให้ข้อมูลกับคุณศักดิ์ชัยบอกว่าบัญชีของคุณเนี่ย
อืม
นะไปหลอกลวงให้คนซื้อทีวีแต่พอผู้เสียหายโอนเงินไปแล้วกลับไม่ได้ทีวีแล้วก็ทาง1441ก็บอกให้ไปติดต่อที่สน.บางเขนเพราะว่าผู้เสียหายไปแจ้งความไว้แล้วพอไปติดต่อที่สน.บางเขน
อืม
เจ้าหน้าที่บอกว่าคุณศักดิ์ชัยคือผู้ต้องหาค่ะอาจารย์ไม่ใช่ผู้เสียหาย แล้วก็ให้รอหมายเรียกเขาก็เลยขอคำแนะนำมาว่านี่เขาอยู่ดีๆแท้ๆเลยไม่แน่ใจมันเกิดอะไรขึ้นต้องทำยังไงต่อดีคะอาจารย์
คือวันนี้นะครับผมคิดว่าหนึ่งละวันนั้นไปกดที่ตู้ไหนจดไว้นะครับรับโดยสารจากไหนถึงที่ไหนนะจดไว้
ค่ะ
แล้วก็เตรียมทำคำให้การเลยเพราะว่าที่กล้อง ATM ที่ตู้ ATM มันจะมีกล้องอยู่
ค่ะ
คืออาจจะได้เบาะแสของคนร้ายได้บ้าง
อืม
แต่ผมพูดอย่างนี้ปั๊บผมนึกถึงว่าวันนี้มันมีผลิตภัณฑ์ออกใหม่อันนึงไม่ได้บอกว่าต้องไปซื้อนะครับแต่ว่าเขาน่าสนใจมากคือมันมีกล้องที่ส่องหน้ารถนะครับกล้องทีวีดูหน้ารถไอ้กล้องเนี้ยมันเก็บภาพในรถได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
และมีกล้องย่อยเก็บหลังรถผมว่าแท็กซี่ต้องติดแล้วครับ ต้องติดแล้วจะส่องดูข้างหน้าหนึ่งละส่องดูในรถสองละและส่องท้ายรถอีกสามละ ก็ต้องป้องกันนะครับวันนี้เอาใจช่วยคือให้การไปตามความเป็นจริง
ค่ะ
แต่ไม่แน่ใจว่าไปพบตำรวจแล้วให้การเบื้องต้นเอาไว้หรือยัง ถ้าให้การเบื้องต้นเอาไว้กันน้ำหนักรับฟังพอฟังได้ครับ
ค่ะ ส่วนท่านต่อไปคุณคมนะคะลูกสาวเอารถที่เป็นชื่อลูกสาวแต่ว่ายังผ่อนไม่หมดนะคะอาจารย์ไปจำนำแล้วรถก็หลุดจำนำรถคันนี้เนี่ยพ่อเป็นคนค้ำประกันให้ก็เลยสงสัยว่านะไม่แน่ใจว่าทางไฟแนนซ์เนี่ยจะแจ้งความดำเนินคดีทั้งพ่อทั้งลูกหรือเปล่าเราจะมีความผิดยังไงบ้างอะค่ะอาจารย์
ครับ เพราะว่าผู้ค้ำประกันคงไม่แจ้งความนะครับคงแจ้งความแต่ลูก พอเอารถก็ไปจนทำให้หลุดถ้าไม่หลุดไม่เป็นไรรถไฟแนนซ์เนี่ยมันจำนำได้แต่ว่าต้องจ่ายคืนครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
ลูกสาวโดนครับ
ค่ะค่ะส่วนท่านต่อไปคุณนิพนธ์อันนี้เขาก็สอบถามความคิดเห็นจากข่าวที่ดูนะคะคือเขาบอกว่าดูข่าวเนี่ยช่วงนี้จะมีข่าวกรณีภรรยานายกรัฐมนตรีกับสื่อนะคะเขาก็เลยถามความคิดเห็นอาจารย์ว่าคือสิ่งที่ภรรยานายกพูดกับสื่อเนี่ย อาจารย์คิดยังไงเพราะรู้สึกว่าโอ้โหแบบโดนโจมตีเยอะมากเลยอะค่ะ
คือเราดูข่าวเราดูนิดเดียว
ค่ะ
ดูตอนที่พูดแล้วก็ชี้มานะครับ
อืมค่ะ
ทีนี้มีบางคนบอกไม่รู้พูดจริงหรือพูดเล่น ใช่ไหมบางคนหยอกพูดเล่นอะไรเงี้ย
ค่ะ หน้าก็ยิ้มยิ้มอยู่นะ
มัน ก็ ใช่ มันแต่ว่ามันก็ต้องดูแหละครับ คือต้องยอมรับนะบุคคลสาธารณะบางครั้งเนี่ยก็หงุดหงิดได้แค่นั้น
ค่ะ
ผมว่าพยายามมองข้ามเรื่องเล็กไป นะครับ ถ้าผมว่าข่าวนี้ก็คงภรรยาท่านนายกก็คงต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นแต่ผมว่าเอาเรื่องหลักดีกว่าเรื่องของบ้านของเมืองดีกว่าเอาเรื่องที่ไปทะเลาะกันนักข่าวมาเรื่องเล็กนิดเดียวครับ
ค่ะค่ะ แล้วก็ท่านต่อไปอันนี้คุณพร้อมพงศ์นะคะก็สอบถามมาบอกว่า ก่อนหน้านี้มีญาติมาอาศัยอยู่ที่บ้านแล้วก็ย้ายชื่อเข้ามาในทะเบียนบ้านแต่ว่าภายหลังญาติคนนี้ นะก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นนะคะแล้วตอนนี้ไม่ได้ติดต่อกันมาเกือบ20ปีชื่อยังคาอยู่ในทะเบียนบ้านแล้วก็ติดต่อเขาไม่ได้ไม่รู้เขาไปอยู่ที่ไหนแล้วนะคะก็เลยสงสัยว่าเราสามารถไปนำชื่อออกได้เลยไหมคะอาจารย์
ได้ครับเพราะมันเกินกว่า6 เดือนต้องถ้าผมจะไม่ผิดนะเกิน6 เดือนแจ้งย้ายไปอยู่บ้านกลาง ไปบอกที่อำเภอนะครับที่เขตอะไรที่
ค่ะ
แล้วเขาจะดูว่าหน้าตาเป็นยังไงย้ายไปดูไหนถ้าเรายืนยันว่าเราเป็นเจ้าบ้านเราขอย้ายออกเขาให้ออกครับ
ค่ะส่วนคุณศิลาสงสัยกรณีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปเช่าบ้านเช่าที่พักอะไรต่างๆนะเป็นศูนย์ปฏิบัติการหลอกประชาชนนะคะเขาบอกว่าในความรู้สึกเขาเนี่ยค่ะอาจารย์เจ้าของบ้านเช่าเจ้าของที่พักต่างๆที่ให้เช่าเนี่ย น่าจะต้องพอรู้แหละว่าผู้เช่าเนี่ยเช่าแล้วทำอะไรยังไงเขาก็เลยสงสัยว่าเวลาตำรวจจับพวกแก๊งพวกนี้ได้เนี่ยเจ้าของบ้านเช่าหรือว่าห้องเช่าทั้งหลายเนี่ยมีความผิดด้วยไหมคะอาจารย์
คือตอนนี้เราไม่ได้ดำเนินคดีกับผู้ให้เช่านะครับ
ค่ะ
แต่ที่จะพูดในเรื่องสิทธิการให้เช่าเนี่ยเจ้าของบ้านต้องเข้าตรวจดูเป็นครั้งคราว ไอ้ตรงนี้ที่ท่านผู้ถามว่ามันน่าจะรู้คือต้องเข้าไปตรวจดูไม่ได้เช่าแล้วไม่ดูเลยถ้าเช่าแล้วดูเลยเนี่ยมันก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปไม่แน่ผมคิดว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ต้องใช้มาตรการนี้เพื่อให้ชาวบ้านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ช่วยดูแลด้วยกันเองด้วยครับ
ค่ะ อีกหนึ่งท่านคุณพิมพ์ชนกนะคะอยู่ทาวน์เฮาส์ค่ะอาจารย์แล้วบอกว่ามีบ้าน ที่อยู่ติดกันเนี่ยนะคะลักษณะเป็นแบบปล่อยให้เช่าแล้วคนมาเช่ารายล่าสุดเนี่ยเปิดขายร้านอาหารตามสั่งในหมู่บ้านปัญหาก็คือทั้งกลิ่นทั้งควันเลยเขาก็เลยสงสัยว่าบ้านพักอาศัยที่เป็นทาวน์เฮาส์เนี่ยสามารถประกอบกิจการอย่างนี้ได้ไหมคะอาจารย์
ปกติไม่ได้ครับใช้บ้านผิดประเภทนะต้องร้องเรียนไปที่เขตหรือที่อำเภอดูให้เขามาตรวจสอบดูครับว่ามันจะพรบการสาธารณสุขแบบเดียวกับที่เกิดที่ปากเกร็ดอย่างเงี้ยครับ
ไม่ได้นะ ค่ะ แล้วก็คุณพีระอันนี้เหตุการณ์เกิดในต่างจังหวัดนะคะเขาบอกว่าญาติเขาขับรถจักรยานยนต์แล้วโดนรถกระบะชนปรากฏว่าเป็นกระบะที่คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าไม่ได้ติดป้ายทะเบียนด้วยแล้วญาติเนี่ยเสียชีวิตเลยค่ะอาจารย์ก็เลยสงสัยว่ากรณีแบบนี้เราสามารถจะไปขอให้หน่วยงานไหนยังไงช่วยเหลือได้บ้างหรือเปล่าอะค่ะ
คือตำรวจนะครับแจ้งความตำรวจเดี๋ยวตำรวจก็จะไล่กล้องเอง นะครับเวลาเขาไล่กล้องเนี่ยก่อนจะมาแล้วหลังจากเกิดเหตุ
ค่ะ
เขาตามจริงๆเขาตามได้เชื่อผมนะครับถ้าคุณ
อืม
จำได้ในกรณีที่8ศพที่ปัตตานียาลาหรือในนราธิวาสอะไรนะที่ผบ.ตวผบ.ตรคุณแป๊ะไปจัดการเนี่ยตรงโมเมนนั้นหน้าบ้านห่างไป10 เมตร10 กิโล20 กิโลไม่มีกล้องครับ
ค่ะ
แต่ระยะไกลก็มีวิธีการคือวันนี้ถ้าเราเชื่อใจนะครับและใจเย็นๆเนี่ยตำรวจทำงานได้ นะครับได้เจอแน่ครับ
ค่ะส่วนท่านสุดท้ายคุณเกษมอันนี้ก็ปัญหาเพื่อนบ้านเหมือนกันคือเขาบอกว่า เพื่อนบ้านเนี่ยต่อตู้กระจกนะอยู่บริเวณที่จอดรถด้านหน้าบ้านนะคะตอนแรกเขาก็สงสัยเหมือนกันว่าต่อตู้กระจกมาเพื่อปรากฏว่าเลี้ยงงูค่ะอาจารย์เลี้ยงงูนะคะแล้วรถจอดหน้าบ้านเอาที่จอดรถเนี่ยเป็นแบบว่าที่เลี้ยงงูแล้วเขาบอกว่าเขานับได้เป็น10ตัวก็เลยสงสัยว่า ถ้าแบบเราไม่สบายใจเราสามารถแจ้งหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยดูแลตรวจสอบได้ไหมคะเนี่ย
เป็นบ้านจัดสรรหรือบ้านอะไรครับบ้านธรรมดา
อันนี้ไม่ได้ให้ข้อมูลว่าเป็นบ้านลักษณะไหนนะคะ
เอาที่เขตก็ได้ที่เขตหรือที่อำเภอ
ค่ะ
เทศบาลก็เทศบาลก่อนเพราะว่า
ค่ะ
สัตว์ดุร้ายเนี่ยเขาต้องห้ามไปแล้วถ้าไม่อย่างนั้นก็ต้องไป สัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับ
ค่ะค่ะวันนี้เติมมา8คำถามรวมกับของเดิมก็เป็น 1,078 คำถามแล้วค่ะ
โอเคครับ 1,078 วันนี้เป็นวันออมแห่งชาตินะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะอาจารย์
ออม อย่างโอเคฝากไปก็คิดแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด